สวัสดีครับ กิตติคนคำนวณครับ แต่คลิปนี้ไม่ได้คำนวณนะครับผม หาข้อมูลตัวเลขมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เป็นหวยสัญจรนะครับที่มาออกรางวัลนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเองนะครับผม บ้านผมนี่เองนะครับ อ ออกผลรางวัลนะครับ ณ ห้องประชุมศรีพัชรินทร์นะครับ สโมสรร่วมเริงไทยภายในค่ายสุรนารี กองทัพภาคที่สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ใครที่สนใจนะครับ ประชาชนทั่วไปที่สนใจนะครับ สามารถเข้าร่วม ชมนะครับ การออกรางวัลได้ฟรีนะครับ เพียงนำบัตรประชาชนหรือบัตรที่ออกให้โดยทางราชการนะครับ มาแสดงตนก่อนเข้างานนะครับผม มา ในคลิปนี้ ตัวเลขที่จะนำเสนอ ก็อยู่หน้าจอเลยครับ จังหวัดนครราชสีมามีทั้งหมด สามสิบสอง อำเภอ สองร้อยแปดสิบเก้า ตำบลนะครับ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม หมู่บ้านนะครับ เบอร์รหัสเบอร์โทรทางไกลนะครับ ก็คือ ศูนย์สี่สี่ ส่วนรหัสไปรษณีย์นะครับ เริ่มขึ้นต้นด้วย สามสิบ นะ แต่ที่ที่ผมอยู่เนี่ยอำเภอเมืองนะครับ อ่า ก็คือ สามศูนย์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  ก็คือ สามหมื่น นั่นเองนะครับ มันก็จะมีรหัส สามหมื่น ศูนย์หนึ่งห้า อะไรก็มีประมาณนั้นนะครับ แต่จะเริ่มขึ้นต้นด้วย สามสิบ ทั้งหมดเลยนะครับ ในนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ครับ ถึงณปัจจุบันนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีแล้วนะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีเมืองโคราชครับ ต้องแยกออกจากกันนะครับ <laughs> โคราชเนี่ย มีอายุ มาแล้ว ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีครับ ส่วนนครราชสีมาคือจังหวัดนครราชสีมานี่ เพิ่งก่อตั้งมาได้ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีนะครับผมนะ โคราช กับนครราชสีมาเป็นที่เดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่า ตรงนี้ก่อตั้งมาก่อนเนาะ ส่วนนครราชสีมาซึ่งซึ่งเป็นจังหวัดเพิ่งมาก่อตั้งเมื่อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีนะครับ สถาปนาคุณหญิงย่าโม คุณหญิงโมนะครับผม ตามนี้ ข้อมูลนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ในการหาซื้อลอตเตอรี่นะครับผม ผมว่าคงจะหมดแล้วแหละ <laughs> นะ ใครที่จะ ไปชมหวยสัญจรก็ตามสถานที่ที่แจ้งไว้นะครับ สโมสร ร่วมเริงชัยนะครับ ภายในค่ายสุรนารีกองทัพบก กองทัพภาคที่สองนะ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ